สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ อ่าก็ตอนนี้ผมผมรับสั่งหลายยี่ห้อเลยนะครับ ก็ Nike Adidas New Balance อะไรพวกนี้นะครับ อ่าเป็นสินค้าที่ resale นะครับ หมายความว่าคือในช็อปไม่มีแล้วนะครับ ก็ ตัวแปลกๆ สนใจรุ่นไหนก็ถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คราคาให้นะครับ ว่าตัวนี้สีนี้ราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็นจอแดนนะครับ จอแดน Patago นะครับ ถ้าถ้าผม present ผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า Nike ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ อ่ะก็บางทีพวกพวกกันนะครับ มีสินค้านะครับ ก็เอามาให้ขายนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นจอแดนนะครับ สีดำเทานะครับ Patago นะครับ อ่ากล่องสีทองนะครับ กล่องสีทอง อ่ะโทษทีกล่องสีดำนะครับโลโก้สีทองเงาเงานะครับ เงาเงานะครับ อ่ะแล้วก็แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เงาเหมือนกันนะครับ เป็นเป็นเงาเงานะครับ ตัวข้างหน้าเป็นตัวหนังสือพวกนี้เป็นสีเงินเอ้ยสีทองหมดเลยนะ สีทองวิ้งวิ้งหมดเลยนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับ ก็เบอร์รองเท้าเนี่ย เป็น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  ซี เอ็ม จะได้ไม่งงนะครับ ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับ เพราะว่า Nike เนี่ย ที่ผมขายมาหลายคู่เนี่ย มันมีสองบรรทัดนะครับ มันมีทั้ง U อ่า ยู เอส ผู้ชายกับ ยู เอส ผู้หญิงนะครับ บางตัวนะ บางตัวพวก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 แพนด้าอะไรพวกเนี้ย มันจะมีสองตารางไซส์นะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะ ซี เอ็ม คือความยาวเท้าชัวร์สุดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีปั๊ม ยี่สิบสาม มาให้นะครับ แล้วก็โลโก้จะโลโก้เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็โลโก้นะครับ จะไม่สีทองนะ ออกก็สีทองแหละ แต่เป็นสกรีนนะครับ จะไม่เงานะครับ ก็มีชื่อรุ่นบอกนะครับ สีนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ข้างในก็ได้กระดาษห่อนะครับ กระดาษห่อจะตี ยี่สิบ ยี่สิบสาม มาให้นะครับ จอแดนผมว่าจอแดนสวยสวยกว่าพวก Dunk Low แต่ Dunk Low เนี่ยมันจะพอดีเท้านะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวเนี้ยมันจะยืดมันคือมันเหมือนกับว่าหัวมันยาวนะครับ อ่าบางคนก็ใส่ใส่สวยนะครับ บางคนก็ถ้าเกิดว่า หมายความว่าคือถ้าเกิดว่าเบอร์ใหญ่เนี่ยมันก็จะยาวขึ้นนะครับ ก็สำหรับผู้คนสูงสูงสูงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ จอแดนนะครับ ก็เป็นทรงแบบนี้นะครับ body จะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหนังทั้งหมดนะครับ เป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ อ่าหนังหมดเลยนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ รูระบายนะครับ รูระบายมาให้นะครับ เชือกสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ และตรงกลางเป็นตรงกลางเป็นสีขาวนะครับ ตัดด้วยโลโก้สีเทานะครับ ออกเทาๆเงินๆนะครับ ตัวนี้ หนังจะหนานะ หนังจะหนานะครับ เอ่อ ลูกค้าถามว่าหนังแท้ไหม คือราคานี้หนังแท้อยู่แล้วนะครับ ไนกี้หนังแท้อยู่แล้วนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีปั๊มนะครับ เป็น Air Jordan นะครับ เป็นปักนะครับ เป็นด้ายปักนะครับ ไม่ใช่สกรีนนะ เป็นด้ายเลยนะครับ ปักเข้ามานะครับ สวยเลยนะครับ สุคือ คือ คือผมชอบทรงนี้มันสวยดีนะครับ มัน มันดูแบบยาวๆดีนะครับ มันดูแบบยาวๆดี ถ้าเกิดว่าเป็น Dunk พวก Dunk Low ก็จะบวมขึ้นมานิดนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ พื้นนะครับ พื้นสีดำนะครับ พื้นสีดำก็ชอบตัวไหนทักมาได้นะครับ สนใจตัวไหนที่หาไม่ได้มาเช็คราคากับผมได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะ <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะ คือผมย้ำนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ เสียเวลานะครับ เสียเวลาเสียชื่อนะครับ ไม่เอานะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยว แงะดูนะครับ มาแงะกันดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ตรงลิ้น ตรงลิ้นจะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้ามันๆนะครับ ปั๊ม อ่า ปัก ตรงนี้เป็นปักนะครับ ไม่ใช่สกรีนนะ เป็นปักเลยนะครับ เป็นปักจอแดนนะครับ เป็นปักจอแดนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมสังเกตมาตัวอื่นจะไม่มีนะ ตัวนี้จะมีปั๊มนะครับ จะปั๊มยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับ จะเป็นได้ปักเข้าไปเลยนะครับ ได้ปักเข้าไปตัว คือตัวนูนขึ้นมาเลยนะครับ ตัวจะนูนขึ้นมานะครับ ตัวจะนูนขึ้นมาเลยนะครับ แบบว่าปักอย่างหนาเลยนะครับ ปักอย่างหนา อ่ะ ก็สวยดีตัวนี้ ข้างในนะครับ ข้างใน ข้างในบุด้วยสีเทานะครับ บุด้วยสีเทา นิ่มเลยหนานะครับ นิ่มและก็หนาด้วยนะครับ ประเทศนะครับ ประเทศอะไร เวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ ผมขายไนกี้มายังไม่เคย ผมขายไนกี้มาในเดือนกว่าเนี่ย ผมว่าเกินร้อยคู่นะ ผมยังไม่เคยเจอใครถามประเทศเลย <laughs> นะครับ ผมยังไม่เคยเจอใครถามประเทศเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ข้างใน ข้างในเป็นสีดำนะครับ ซอฟถอดไม่ได้นะ ซอฟถอด ซอฟมันติดกาวเอาไว้นะครับ ซอฟติดกาวเอาไว้นะครับ ซอฟมันจะนิ่มๆติดกาวเอาไว้นะครับ ถอดตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็โลโก้ โลโก้จอแดนจะออกสีเทาๆนะครับ โลโก้จอแดนจะออกสีเทาไม่ขาวนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวเส้นนี้ ตัวนี้นะครับ จะไม่ขาวนะครับ อ่า ข้างในนะ ก็บุอย่างดีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สวยทุกสีเลยนะครับ สวยทุกสีนะครับ ทรงมันสวยนะ จอแดนอะ ทรงมันสวย มี มี มีแพนด้าจอแดนด้วยนะครับ ก็ขายดี ขายดีเลยง่ายๆ ขายดีเลยอะนะครับ ทรงมันสวยไง ก็ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ ก็ลองสนใจลอง ลองทักมาดูลูกค้า หาตัวไหนอยู่อะไรพวกนี้นะครับ ลองทักมาดู ถ้าช็อปมีก็ราคาต่ำลงไป แต่พวกนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับ พูดถึงนะ พูดถึงตัวที่ในช็อปมีอ่ะ ก็อีก อีกราคาหนึ่งนะครับ แต่พวกนี้ไม่มีก็คือยาวเลยนะครับ ไปไกลแล้วราคาตอนนี้ แต่แปลกนะครับ ราคา resale เบอร์เล็ก เบอร์เล็กนะ สามสิบเก้า ลงมาเนี่ยแพงนะครับ เบอร์กลางๆ เบอร์ผู้ชายเนี่ยจะถูกนะครับ พวก สี่สอง สี่สาม สี่สี่ พวกนี้จะถูกกว่านะครับ เบอร์เล็กกับแพงนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ลูกค้า ก็ลองดูครับ ลองดู สนใจรุ่นไหนก็ลองทักมาดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมมีหน้าร้านเปิดมา สามสิบ ปีนะครับ ผมอาจจะ present ไม่เก่ง แต่คือที่สำคัญคือผมขายของแท้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ขายของแท้อยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อด้วยความ ซื้อร้านผมก็คือซื้อ ซื้อความสบายใจง่ายๆ ลูกค้ายังมีเยอะนะครับที่โดนหลอกนะครับ ก็คือผมก็ย้ำนะครับว่า หนึ่ง มีหน้าร้าน สอง มีเบอร์โทรตามได้นะครับ อย่างอย่างเงี้ย อ่ะผมซื้อ สั่งผมได้ของไปมีปัญหามาหามาตามได้นะครับ อ่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือผมเปิดมา สามสิบ ปีแล้ว ผมไม่ ไม่เสียเวลากับไอ้เงิน ห้าหกพัน เนี่ยนะครับ เอาของปลอมมาให้ลูกค้าแล้วบนโลก บนโลกใบนี้ ตอนนี้มันออนไลน์มันเยอะนะครับ ผมขายปลอมหนึ่งคู่เนี่ย จบเลยชีวิต สามสิบ ปีที่สร้างมานะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แบบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไลน์ นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ แอดนะ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มาให้นะครับ ก็ไปที่ YouTube ก็ได้ แผนที่ร้านมีให้ โอ๊ย โทษที มือไปโดน ก็เป็นแผนที่ Google นะครับ กดได้เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ลิงก์ผีนะครับ อย่างเงี้ย อ่ะ เป็นแผนที่ Google ลูกค้าก็กดนำทางมาเลยนะครับ อ่ะ ผมอยู่อยุธยานะ ผมอยู่อยุธยา ก็กลับอยุธยาทุก ทุกวันเนี่ย อ่า โทษที อ่ะอย่างนี้นะครับ ก็กดนี่เลยลองรูปรองเท้านะ จะเป็นอัลบั้มนะครับ อ่ะพวกนี้คืออัลบั้ม ก็เลื่อนหาได้นะครับ แต่ไม่ต้องเลื่อนหรอก คำว่าทั้งหมดนะครับ กดได้เลยนะครับ อันนี้คืออัลบั้มแยกหมดเลย Nike Adidas Vans อะไรพวกนี้นะพวกนี้เป็น เจ็ดสิบ เออโทษทีเป็นญี่ปุ่นนะครับ pre-order สามสิบ วันนะครับอ่ะอย่าง Adidas Nike อย่างเงี้ยอ่ะ Adidas นะครับ Adidas มีน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเล่นแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยกดได้เลยนะครับ กดปุ๊บเลื่อนลงมานะครับ จะเป็น YouTube นะครับ กดไปทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวนะ อย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น YouTube ก็กดได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเบอร์ เลือกเบอร์ได้เลย เลือกเบอร์กดสั่ง เลือกเบอร์กดสั่ง แล้วก็สั่งในระบบได้เลยนะครับ ก็ใช้บัตรได้ผ่อนได้กับ Line Shopping นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้า สวยตัวจริงสวยเลยนะครับ ก็ลองดูลูกค้าลองดูชอบสนใจรุ่นไหนทักมาได้นะครับ ร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ ฝากฝากด้วยนะครับสำหรับพวก Nike Adidas พวกนี้นะครับ ผมขาย หาได้หาให้นะครับ สนใจรุ่นไหนที่หาไม่ได้ก็ลองถามมาดูนะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ